เมื่อจะนำพระสงฆ์หมู่ใหญ่ให้ออกไปประกาศพระพุทธศาสนาหรือประกาศศาสนธรรมคำสอนแล้ว จะต้องให้นโยบายในการนำธรรมะไปเผยแผ่เนี่ยให้เป็นทิศทางเดียวกัน ก็เพราะว่าก็มีศาสนามีขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าอยู่ในยุคนั้นๆแล้ว เมื่อเวลาไปประกาศศาสนาทำอย่างไร ในการประกาศพระศาสนาใหม่นี้ไม่กระทบกระทั่งกันกับที่เขามีอยู่แล้ว เป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายในการเผยแผ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี้คือที่มาของมาฆบูชา เหมาะสมทั้งเป็นนโยบายในการเผยแผ่ของพระอรหันต์ เหมาะที่จะใช้เป็นนโยบายในการฝึกตัวเองของแต่ละคนด้วย ประกอบด้วยคำสอน สามตอนใหญ่ๆ เริ่มต้นด้วยขันตีปรมังตโปตีติกขา ความอดทนเป็นตบะหรือเป็นเครื่องเผาผลาญบาป เผาผลาญความชั่วได้ดีอย่างเยี่ยมเลย ตอนที่สอง ให้ละชั่วทั้งทางกายวาจาใจ หนักแน่นในเรื่องของการฝึกตัวเอง ให้ใจใสๆ แล้วจะเห็นความจริง เมื่อเห็นความจริงซะแล้ว การควบคุมใจจึงดีเยี่ยมเลย จะถลำไปทำความชั่วยากซะแล้ว ส่วนที่สามของคำสอนคำเตือน ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆในครอบครัว วันนี้พ่อแม่บ่นว่าเดี๋ยวนี้ลูกหลานสอนยาก คุณครูที่โรงเรียนบอกลูกศิษย์สอนยาก มาดูความจริงตรงนี้ก่อน ไม่ว่าเรานะลงมือฝึกพระพุทธศาสนามามากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่ต้องทำ เหมือนลมหายใจเข้าออก หนึ่ง อนูปวาโท ห้ามว่าร้าย เด็ดขาด ไม่ว่าร้ายลูกศิษย์ตัวเอง ไม่ว่าร้ายศาสนาอื่น แม้ถูกศาสนาอื่นว่าร้าย ก็ห้ามว่าร้ายกลับ สอง ห้ามทำร้าย เผยแผ่ศาสนาด้วยการทำร้ายไม่จบ ไม่ได้ดี ให้สำรวมอยู่ในศีลของเราให้ดี ยังไม่พอให้รู้จักประมาณในการกิน แล้วเดี๋ยวนี้ทั้งโลกก็ยืนยันอยู่แล้ว ยืนยันว่าไง You are what you eat คุณก็เป็นอย่างที่คุณกินนั่นแหละ จากนั้นให้เลือกนอนเลือกนั่งในที่สงบ ความเป็นส่วนตัวต้องมี คือแต่ละวันรู้จักแบ่งเวลาว่าเลือกนอนเลือกนั่งในที่สงบ เพราะเมื่อตอนนั้นน่ะจะมีความเป็นตัวของตัวเองได้ชัด ไม่ถูกอิทธิพล ของสิ่งแวดล้อมใดๆครอบงำแล้วก็หมั่นทำสมาธิให้ต่อเนื่องกันไปครบอย่างนี้แล้วตัวเองก็จะปรับปรุงตัวเองให้ใจใส อย่างต่อเนื่องได้ตลอด คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ทรงให้ไว้ เป็นนโยบายในการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อวันมาฆบูชาที่จะถึงอีกไม่กี่วันนี้แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ชาวพุทธจะต้องย้อนมาทบทวนคำสอนหรือโอวาทโอวาทที่หลวงพ่อพูดมาทั้งสามตอนที่ว่ามานี้มีชื่อว่าโอวาทปาติโมกข์รีบทบทวนโอวาทปาติโมกข์นี้เสียตั้งแต่วันนี้ แล้วหลักการและประเด็นที่หลวงพ่อให้นี้ จะช่วยให้เราประกอบพิธีมาฆบูชา อีกไม่กี่วันที่จะถึงข้างหน้านี้ได้อย่างสมบูรณ์ได้บุญใหญ่เป็นลูกหลานพระพุทธเจ้าได้เต็มภาคภูมิเลยเจ้าค่ะ